อนุโลมญาณนะที่ว่า เข้าไปพบ อวิชชาแล้วก็ทำลายเรือนเสียเนี่ยเรือนอวิชชามันอยู่ที่ขันธสันดานนะ แล้วก็ มาดูตรงนี้เนี่ย หินตินี่หมายถึงจบแล้วนะ คือทำลาย เรือนอวิชชาเรียบร้อยแล้วเรียกว่าหินติก็คือสันติหินก็แปลว่า ขันธสันดานนั่นแหละเรือนอวิชชานั่นแหละ แล้วก็ติก็คือสันติสันติคือได้จบลงไม่มีอะไรแล้ว นะเนี่ยวิญญูหินติอันนี้แปล เป็นเรื่องเลยนะ มัน ถ้าไล่มาจากต่างต้นมาถึงนี่นะมันก็เรื่องยาวเลยนะ <laughs> แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเวทิอีกอะเวทิก็มาจากเนี่ย เห็นไหมเวทนาเนี่ย รูปเวทนา เวทนาตัดนาออกก็คือเวทะ เวทะ ตัดสะอะ ตัดสระอะและก็เนาะสมมตินะสมมติว่าอันนี้เวทนาตัดนอหนูสะอาออกเหลือเวทอย่างเดียว แต่ถ้าไปเจอบทว่าเวทะ แล้วก็ตัดสะอาออกก็เหลือเวทเวทนี่คือความรู้นะ เวทนี่คือความรู้ เวทหรือเวทะนี่คือความรู้ แล้วก็โอ เวทะไปสู่เวทินะ เวทิเนี่ย อันนี้ถ้าตัดสระอีออกก็คือเวทอีกอ่ะ อันนี้เวทะ ตัดสระออกก็คือเวทอีกอ่ะ และเวทนาตัดนาออกก็คือเวทอีกนะเนี่ย เห็นไหม เวทนี่เป็นความรู้นะ ความรู้ก็คือ หมวดพระพุทธคุณ ข้อ ที่สี่ ข้อที่สี่ นะ อิติปิโสภวาอรหัง สัมมา วิชา วิชาจรณะสัมปันโน วิชาสรณปันโน ก็เนี่ยแหละคือเวทนี่แหละคือวิชาอันตัวเดียวกันนะ ตัวเดียวกันเพียงแต่ว่า ตรงเนี้ย เป็นความรู้เบื้องต้น และเป็น ความรู้เบื้องสูง นะ เวลา เป็น ความรู้เบื้องสูง เรียกว่า เวทิตโพเนี่ย คือขั้นสูงแล้วแต่นี่เป็นเบื้องต้นนะ เวทตัวเนี้ย และถ้าเท่า เป็นปัญญา โพธิ ปัก โพธินั่นก็เป็นปัญญาอีกแต่เป็นปัญญาใน ปัญญาในโพธิ